สวัสดีครับเพื่อนๆนินจาคาถา Naruto Blazing ทุกๆคนนะครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับตามคำเรียกร้องของน้องๆหลายๆคนที่อยากจะดูพี่บอยเล่นเกมนี้นะครับผมจัดให้แล้วนะครับสำหรับคำแนะนำในคลิปแรกของผมนั้นผมไม่แนะนำอะไรวุ่นวายเลยครับอยากให้ทุกคนรวยกันทั่วหน้ากับเกมนี้ครับผมซึ่งมันจะรวยได้ยังไงครับเกมนี้ครับมันมีปัญหาอยู่ที่เราเล่นๆไปแล้วเนี่ยตัวละครของเราเลเวลมันสูงขึ้นครับมันจะใช้ค่าอัพเลเวลแต่ละครั้งมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลของตัวละครหลักนั่นเองเพราะฉะนั้นเงินมันจะไม่พอครับเพราะว่าเงินจะหาได้เยอะๆเนี่ยในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นกับนี่เลยครับผมภารกิจเร่งด่วนอ่ะเลื่อนสิลูกโอเคเลื่อนมาแล้วนะครับกับ Emergency Mission ครับมันจะมีหน้าตาของ Area ที่โผล่มาไม่เหมือนกันในแต่ละวันนั่นเองสำหรับวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเราจะเจอกับเจ้ากบอมเงินเลยนะครับผมเจ้านี่เลยนะครับที่เป็น Area ที่เราจะเล่นกันในคลิปนี้ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนี่เหลืออีกสองชั่วโมงเหรอโอ้โหคลิปออกไปนี่ เพื่อนๆอาจจะเล่นไม่ทันแล้วนะครับก็มาลองเล่นกันดูนะครับผมลองเคลียร์ยี่สิบ Stamina ได้ตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมมี Stamina อยู่สิบเก้าแม่เจ้า นะอีกสองนาทีถึงจะได้ยี่สิบนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเล่นแบบจอยเขาก่อนอ่าจอยเขาก่อนนี่ครับกลุ่มสีเหลืองครับก็คือไปขอเขาเล่นด้วยนะครับผมเพราะว่าใน area นี้มันมัน drop item ที่ขายได้มูลค่าสูงมากๆเราก็จะไปลุยกันจะใช้ตัวละครที่เก่งที่สุดสองคนเซตไว้ทางซ้ายสุดแค่นั้นครับ เอาละครับผม ไม่มีคนเล่นเลยเหรอฮัลโหล <laughs> ไม่มีคนเล่นเลยเหรอ โอ้โหเจอแล้วมานี่เลยครับผม นะ Emergency Mission ของเรานะครับกดเข้าไปสิครับนี่ครับคนเล่นคนเล่นกดเข้าไวมากคนเล่นกดเข้าไวมากนี่ครับแล้วก็หายไปเร็วมากนั่นแหละครับผม โอ้โหดูไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ อยากรวยเร็ว เออต้องรีบแล้วเข้าไปเข้าไปลูกเข้าไปฮัลโหลเข้าไปลูกเออเข้าไปแล้วนะครับผมถ้าไม่เข้าเนี่ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ ไม่ได้เงินนะครับตอนนี้เขาจะเตะเราไหมดูเราเลเวลน้อยมากเลยดูดิโอ้โหเขาเลเวลหกสิบกว่าแล้วครับโอเคขอบคุณมากที่ยอมให้มือใหม่อย่างเราเข้าเล่นนะครับจริงๆมันไม่ได้ยากเลยถ้าเราเป็นคนตั้งห้องเองแล้วเพื่อนๆเลเวลหนึ่งเหมือนเหมือนกันเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับยังสามารถเอาชนะได้และจบจบด่านได้เช่นกันนะครับผมลองเล่นกันดู นะเดี๋ยวเราเล่นให้ดูสักเกมสองเกมนะครับจับมา สำหรับการเล่นแบบ multiplayer เนี่ยเขาก็จะต้องเล่นกันทุกคนนะครับผู้เล่นทั้งสามคนที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้ต้องช่วยกันในการปราบบอสด่านนั้นให้ได้นะครับอันนี้เขาก็โดน เราก็รุมกระทืบ ตัวละครในด่านอย่างเมามันนี่นี่ โอ้โหถึก โดนสวนมา ไม่เป็นไรมาครับอิโนะ ไม่ใช่อิโนะชิโนะ <laughs> ตัวละครนี้ชื่องงมากเลยแต่ละคนผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ยังไง ด่านที่สองครับ มาหนึ่งคนแบบนี้เจอเรามีสามลุมกระทืบเอาเลยครับ drop drop มาครับ drop อะไรมาไม่รู้ครับแบบนี้ต้อง อ้าวทำไมผมโจมตีข้างบนไม่โดนนะครับผมอุตส่าห์วงตีกว้างๆนะครับ สำหรับการะ ยังไงนี่ชิโนะก็ชิโนะก็โจมตีกว้างนะครับผม มี range การโจมตีที่กว้างๆยิ่งกว้างยิ่งดีนะครับการโจมตีแต่เกมก็จะทำให้สมดุลเรื่องพลังโจมตีของตัวละครก็จะเบานั่นเอง นะ มาครับเจอบอสแล้วหรือเปล่ามาครับเจอบอสแล้วนะครับผมบอสเป็นจิรายะนั่นเองสายสีม่วงนะครับสายสีม่วง ยังไงเราโจมตีชนะทางนี่หว่ามาครับได้เวลาการะของเราได้ออกโรงอุ๊ยเขาก็มีการะเหมือนกันโอ้ มาครับมาครับการะการะเลยโดนลุมกระทืบไปเบาๆมาครับผมว่าผมจะไล่คาถาใส่จิระยะแบบหนักหน่วงเต็มเต็มลุย ไป ลงศพซ้าย อือหือโจมตีไปพันห้า เกือบ เกือบเอาลงแล้วนะครับผมมาครับชิโนะว่ายังไงชิโนะชิโนะมาครับตีธรรมดาแค่นั้น อือหือร่วงไป อย่างง่ายดาย เรียบร้อย นะครับผม มีอะไร drop มาไหมไม่มีนะครับมีแค่อย่างเดียวอยากให้มัน drop จากจิระยะมากเลยจิระยะ drop ของยากมากนี่เลยครับผมกับ item ที่สามารถขายเป็นเงินได้นั่นเองสำหรับเพื่อนๆที่ เล่นจบแล้วในแต่ละรอบเนี่ยผมแนะนำให้ เพื่อนๆส่ง friend request กับคนที่เราเล่นด้วยนะครับไม่ว่าเราจะไปแจมเขาหรือเราจะสร้างห้องเองครับควรจะส่ง เจ้า friend request ไว้ครับเพราะว่าเราจะได้ Ninja Pearl หรือเจ้าผลึกสีรุ้งเนี่ยต้องใช้เงินในเงินจริงซื้อมาเลยนะต้องใช้เงินจริงซื้อมาเลยนะมูลค่ามันค่อนข้างแพงเลยนะแต่ว่าเราส่ง friend request จากการเล่น multiplayer กับเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยเราสามารถได้ Ninja Pearl มาฟรีๆเลยนี่เลยครับที่กล่องของขวัญด้านมุมขวาบนของเราครับนี่เลยครับคือเจ้าผลึกสีรุ้งที่เราที่เราจัดการนะส่ง friend request นะครับนี่เลยครับผมนี่ส่งไว้เยอะมากเล่น multiplayer รัวๆนะครับเพื่อจะจัดการให้เราได้ได้ Ninja Pearl เยอะที่สุดไปสุ่มตัวละครใหม่ๆนั่นเองนะครับผมเอาล่ะ เมื่อกี้เรา ได้แจมเขาถ้าเราแจมเขาเนี่ยเราจะไม่ได้ค่าประสบการณ์ท้ายเกมกับเงินที่จะได้ท้ายเกมนะแต่ได้ item เหมือนกันได้ item เหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาสร้างห้องกันบ้างเออเมื่อกี้ เข้าไปแจมดูแบบว่าด่านเดียวเนี่ยมีคนเปิดห้องเล่นกี่คนเห็นไหมไม่เห็นมีคนเปิดเล่นเลยหรือเปิดมาก็แบบหายไปเร็วมากเพราะว่ามีคนรอแจมอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปิดมาดูบ้างดีกว่ามีคนแจมไหมโอ้โหหกดาว level max โอ้โหห้าดาวเลเวลเกือบ max โอ้โหจัดมาครับแบบนี้เราน่าจะไม่ต้องทำอะไร นะครับผมมาครับเราเลเวลหนึ่งนะครับ เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม มาลุยกันเลย ดูซิ นะ มาดูซิว่าถ้าจบเกมแล้วเนี่ยเราจะได้ ไอเทมอ่าหลังจบเกมเป็นอะไรบ้างนะครับผมอยากได้เจ้ากบอ้าปากมากเลย มันจะขายได้แพงมาก นะ มาครับ การะตัวนี้ level max จำได้อือหือตีเก้าร้อยโอ้โหร่วงเลยเราตีร้อยเองเหรอ ทำไมอนาถจังมาครับนารุโตะร่างห้าดาว ฮัลโหล คาถาแยกเงาพันร่างมาดิ อือหือต่อยที่แปดร้อย แรงมาก นะดูเราเลเวลหนึ่งดูอ่อนปวกเปียกไปเลยนะครับ มาครับเราเน้นการโจมตีที่กว้างของการะโอ้ตีสามร้อยเขาตีกันแปดร้อย ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเขินอย่าเพิ่งเขินตอนนี้เราเพิ่งเริ่มนะครับเราสามารถอัพตัวละครไปทันคนอื่นไม่ยากเลย นะเดี๋ยวสอนให้นะครับเอาละครับ drop มาแล้วนะครับเจ้าเจ้ากระเป๋าตังกบหุบปากนะครับอยากได้อ้าปากบ้างอะนะ เอาละครับ เลือกโจมตีตัวชนะทางนะครับผมตีไปพันสองเลยทีเดียว เล่นแรงเล่นแรงแล้วตีสี่ร้อยมา <laughs> ดูอนาถอนาถยังไงไม่รู้มาครับ การะตัวเพื่อนครับฮัลโหลตื่นยัง เร็วเออ แม่ตีเป็นพันเลยดูดิโคตรเก่งนะครับ ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรง เอาละครับเจอกับบอสอีกครั้งหนึ่ง ทางนี้ต้องไล่คาถากันรัวๆแล้ว ฮัลโหลนารุโตะลุยเลย นั่นแหละครับ multiplayer เราต้องรอเพื่อนสักนิดนึงนะครับตอนนี้หลับไปแล้วหรือเปล่า <laughs> มาแล้วครับเริ่มขยับเริ่มขยับ นะ มา ไล่คาถาสิครับรออะไรครับลุย ไป ลงศพซ้าย โอ้โหร่วงครับ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหมือนจะตีแรงโอ้โหจิระยะไม่ยอม drop ให้นะครับอยาก drop มากเลยเนี่ยเจ้ากบอ้าปากเนี่ย นะเดี๋ยวดูสิขออีกตาได้ไหม รู้สึกเคืองยังไงไม่รู้นะครับมัน drop ยากเหลือเกิน นะ นี่เลย level up ครับตอนนี้เราได้ stamina คืนมาเต็มโอ้โห stamina คืนมาเต็มแบบนี้ชอบมามีแต่กบหุบปากนะครับอ่ะอย่าลืมครับส่ง friend request ไปครับเห็นไหมครับว่าจะมีชื่อชาวต่างชาติอยู่บ้างอย่างนี้น่าจะคนจีนเลยปะนะครับผมการะหกดาวนะครับ หรือคนญี่ปุ่นนั่นแหละสักสักอย่าง โอเคครับ ส่ง friend request ไว้ก่อนนะครับผม เพื่อเราจะได้ Ninja Pearl ของเรา คนส่งถึงจะได้นะ ใครที่เล่นอยู่กับเพื่อนคนเดิมๆเนี่ย มันก็จะส่ง friend request ไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเรียกว่าไม่ได้ Ninja Pearl นั่นแหละ เล่นฟรีเล่นฟรีไปนะครับ ไม่เป็นไร มา เรากดสร้างห้องอีก เรามี stamina เหลือๆครับ เลเวลแรกๆเนี่ยมันจะใช้ stamina ได้เรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้เงินของเราก็ปาเข้าไป สองแสนสี่หมื่น แล้วนะครับ ยิ่งมีเยอะยิ่งดี สะสมไว้สักเกือบล้านอ่ะ สักล้านนึงอ่ะนะสำหรับใครที่มีเวลาเล่นเรื่อยๆนะครับ ก็สะสมไว้ได้นะครับ สะสมไว้สักล้านหนึ่งมันจะอ่าเรียกว่าอะไร มีอยู่พอใช้ตลอดทั้งอาทิตย์ <laughs> นะครับผม ผมลองเล่นจริงจังดูแล้วนะครับ กับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ล้านหนึ่งถ้าขยัน อ่า เรียกว่าถ้าได้ตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆเนี่ย มันจะไม่พอครับ <laughs> มันจะหมดอย่างรวดเร็วเลย ตัวละครตัวหนึ่งตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงเลเวลเจ็ดสิบ แล้วก็เลเวลเจ็ดสิบ ต้องอัปเกรดไปหกดาวอย่างงี้ แล้วก็เลเวลหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า อีกทีนึงเนี่ย ใช้เงินเยอะมาก ใช้เงินเยอะมากจริงนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเลย เพราะว่าเงินที่หาจาก อ่า โหมดในเรื่องทั่วไปเนี่ย ไม่พอครับ ใช้ไม่ได้เลย <laughs> ไม่พอใช้แน่นอนนะครับ มีแต่ด่านกบอมเงินเนี่ยนะครับ ที่ให้เงินเยอะมาก แล้วก็ให้ง่ายด้วยนะครับผม แถมแจมเขาก็ได้ drop อีก เออ นั่นแหละ พลังหมดก็ไปแจมเขาเอาครับ drop drop item มาเพื่อจะเอามาขายนะครับ เราก็ยังพอมีทางที่จะทำมาหากินนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีเงินเลย <laughs> อัพตัวละครก็ไม่ได้นะครับ ต้องรอวันเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว เกมมันจะตันๆนั่นแหละ มันจะน่าเบื่อตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้ว เห็นเสาร์อาทิตย์หน้าหรือยังไงรีบเก็บกันเลยครับ จำเป็นมากๆเลยนะครับผม อ่ะ สำหรับตรงนี้เราก็ลุยกันให้เต็มที่ เจ้าตัวนี้จะ drop เงินใช่ไหมนะ เอากบเรามา นั่นแหละครับ drop มาตามระเบียบครับ จิระยะ drop บ้างดิ <laughs> อยากได้มากอะ่ะ ยังไง คิสเมะ คิสเมะ ตี เพื่อ อืม ร่วงไป เอาละ ตาเราแล้ว ตาเราบ้าง ตี ร่วงไป ไม่ร่วงนะครับ เราตีเบาไปนิดนึง แล้วก็คิสเมะตีไม่ชนะทางนะครับ เจอโอโรจิมารุ ร่วงไปครับ มาครับ จิระยะกันแล้ว เริ่มกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ทีมเราไม่ได้แข็งแกร่งมาก มาดูซิว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ สู้ยังไง เอ้า คิสเมะ ลุย วู้ มาครับ ไล่คาถาใส่เลยครับผม ใช้ Water Shark Bomb ครับ อื้อหือ โจมตี สองพันเจ็ดร้อย เลยทีเดียว ไม่ธรรมดานะเนี่ย ตีแรงมากนะครับ คาถาเขาแรงจริง โอ้โห สุดยอด นะครับ ตาเราบ้างแล้ว ผมว่าจะตีกวาดไปเลย สามคนครับ เพื่อความรุนแรง ร่วงไปครับ จิระยะร่วงไปแล้ว โอเค วู้ฮู้เราได้ เราได้ เราได้ อ่า กบน่าจะเป็นกบอมเงินล้นปากนะครับ drop จากจีระยะแล้วนะครับผมแจ่มมากๆ นั่นแหละครับที่เราหวังไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะขายได้เยอะไหมอ่ะค่าประสบการณ์ท้ายเกมมาครับ พันสองร้อย หน่วยกับเงิน นี่เขาเรียกว่าอะไร เรียวเหรอ เรียว เงินเรียกเป็นเรียวนะ เรียวเอิร์น ห้าหมื่นห้าพัน โอ้ สุดยอด นะครับผม สำหรับคนแจมถ้า drop item มา อ่ะ มาดู item ที่ drop กันบ้าง เป็นกบ สองดาวกับกบ สามดาว โอ้โห เงินล้นปากครับ เงินล้นปากแบบนี้มันต้อง มันต้องขายได้แพงชัวร์ๆเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปขายกันดูดีกว่านะครับ แจ่มสุดๆเลย เจ๋งมากๆ Getting Rich <laughs> โอเค Friend Request ครับ อย่าลืมครับ ทุกๆรอบครับ จนกว่าเราจะส่ง Friend Request จนกว่าเจ้าแถบสีส้มด้านล่างครับ ที่เขียนว่า first time bonus จะหายไปนะครับผม ตอนมันหายไปเนี่ยคือเราส่งแล้วส่งให้ตายก็ไม่ได้ Ninja Pearl แล้วนะครับผม ส่งไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะได้ Ninja Pearl จนชนเพดาน limit ของเขาก็จะ อ่าครบได้เรียกว่าเป็นขวัญถุงกับผู้เริ่มต้นเล่นนั่นเองนะครับผม เอาละสำหรับการขาย item ที่เราได้มาครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกนินจาลูกจ๊อกนะครับ กดไปที่ Release ครับ เมนูที่สี่นะ รูปรูปภาพพ่อขัวนินจาโคโนฮะที่ถูกขีดค่าครับ กดไปเลยครับผม จากนั้นเราก็เนี่ยแหละครับ เจ้าพวกนินจาหนึ่งดาวเนี่ย หลายๆคนเอาไปให้ตัวหลักเพิ่มเลเวลใช่ไหม แต่สำหรับผมเนี่ยมันมันน้อยเกินไป ได้ค่าประสบการณ์น้อยเกินไปนะครับ ที่ดีที่สุดก็คือพวกราเมงนะครับ ดูจะได้ค่าประสบการณ์คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากกว่า เจ้าพวกเนี้ยผมขายทิ้งหมดเลยนะ เลเวลถึงตัวละครของผมจะเลเวลหนึ่งผมก็ไม่กินพวกนินจาพวกนี้ครับ ไม่มีประโยชน์แต่อย่างใดอ่ะสำหรับของจริงที่เราจะขายกันนะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สามแสนห้าร้อยเก้าสิบ นะครับสำหรับกบสองดาวชิ้นละ ชิ้นละ สองหมื่น เรียว โอ้โห สุดยอดนะครับผม ห้าชิ้นปาไปแสนเรียวแล้วนะครับ ขายดูครับ อืม สี่แสนครับตอนนี้ อ่ะมาดูสำหรับเจ้ากบอ้าปากพ่นเงิน <laughs> นี่ครับผม สี่แสน ไม่ใช่ สี่หมื่นห้าพัน เรียว โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม แม้เพื่อนๆจะเป็นคนไปแจมเขา อย่างน้อยเพื่อนๆก็ยังได้ อ่า มา สองหมื่น เออ อย่างน้อยก็ต้องได้บ้างนะครับผม หรือโชคไม่ดีเลยไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ เสียเวลาเล่นนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ช่วยให้เขาผ่านกันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นส่วนของ คำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นเล่น part แรกของผมนะครับผมส่วนไอ้พวกไอเทมอื่นๆที่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ขวดยานี้เอาไว้ทำอะไร <laughs> เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมรวยแล้วนะครับผม สี่แสนกว่าภายในภายในไม่เท่าไหร่นะครับเริ่มต้นมามีเงินนิดๆหน่อยๆเท่าไหร่นะเริ่มต้นมาจะมีหลายแสนอยู่แล้วเพราะผมเล่นมาแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าเลยครับว่ามีเทคนิคอะไรเอามาแบ่งปันกันนะครับสำหรับเกม Naruto Blazing อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ Naruto Blazing Thailand กันด้วยนะครับมีการแจกตัวละครหกดาวกันทุกๆวันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ